ตรากตรำใช้หำทั้งเดือนฟันเฟือนเพราะติดยาไอ บันเทิงจริงนะเจ้าไทยจะเอามันไว้ทำไมละวะ เรื่องดีไม่มีอะไรเสพแต่ยาไอสนุกนักหนา เจ้าของฉัน ไม่ชอบอยู่ในกะลา เจ้าหอยเขาชอบเริงร่าชอบบินมาแล้วก็บินไป ช้ำจริงจริงเขาเอาภาษีคนไทย โกงเราไป ไม่ให้อะไรคืนมา พอใครคันหูก็เรียกน้องหนูเข้ามา ให้แหกขาเจ้าหอยจะได้วิจัย เอายิกยิกเครซี่วุ่นวายนะผู้หญิงมากมายโดนเย็ดทั้งวัน ให้ยศนายพลนายพันเจ้าคุณเพิ่มชั้นขึ้นชั้นมาทันที
เฮีย
เครื่องราชกระจุยกระจายภาษีคนไทยทั้งนั้นนะนี่
เฮ้ย
คนไหนที่ติดยศเพลินเจ้าหอยก็จะเบิ้ลให้ค่ะคุณพี่
เฮ้ย
เจ้าหอยตัวดีชอบหีกับนมเท่านั้นต้องเอาหีมาแปะหน้าผากให้มัน
เฮ้ย
ติดตัวไปทุกวันจนลือลั่นสวรรคาไร
เฮ้ย
ลงรูจนสุดจนตมตรอมตรมเพราะติดยาไอ ภาษีลูกหลานคนไทยสวัสดิการก็ยังเอาไปจะกราบทำไมคิดดูให้ดี
เฮ้ย
คิดดูให้ดี
เฮ้ย